สวัสดีครับ มาชม ลูกไส้ ใน จอยหรือในสงกรานต์ศรีวงศ์นะครับ ผมนี่คือลูกไส้เลยครับ ผมสอบถาม ลูกในจอยนะครับ ผมนี่ครับลูกไส้นะครับ ผมว่า ขายแบบไหนนะครับ ผมขายรองเท้านะครับ ผม แบบนี้นะครับ ผม รู้ว่าครับ ผมราคานะครับ ผมราคาอยู่5,000หรือ7,000เลยครับพี่น้อง ผมเห็นแต่อยู่ในโทรทัศน์หรือว่าเห็นแต่คนบอกครับพี่น้องเอ้ยมีจริงด้วยครับ ผมนี่ครับ อันนี้คืออยู่ บ้านแบงโซน2นี่ครับ คู่นี่ครับ ผมที่คนละเอียดที่ใส่นี่ครับ ผมคู่ละ5,000ครับพี่น้อง โอ้ยมาตรฐานครับ ผมผู้ใดสนใจติดต่อได้เลยนะครับ ผม ที่นายจอยใส่นี่ครับ ผมหรือว่า นายสงกรานต์ครับ ผม นี่คือคู่หนึงนี่ครับ ผมนี่คู่แบบนี้นะครับ 7,000 บาทครับ อันนี้ของลูกไส้ นายจอยครับนี่ ขาย อันนี้คู่อะไรก่อน บอกมา
คุณนั่น790ครับคุณนี่5,000ครับ
5,000 บาทคู่นี่นะสิบ่หอเหินเดินอากาศคุณบ่นี่ โอ้บ่เคยซื้อปานนั้นนี่5,000นี่คู่นี่5,000ครับผมนี่ ได้มือเท่าไหร่ก็ลูกอาทิตย์เท่าไหร่ก็
อาทิตย์นึงนะครับ
เดือนหนึงได้ขายพ่อจักตัวจักอันจักคู่
ก็50กว่าคู่อยู่ครับ
ก็ฮะ
50กว่าคู่อยู่ครับ
50กว่าคู่
ครับ
โว้ไปอีกละต้องรุ่นพวกลูกเนาะมักใส่เนาะ แล้วลูกขายออนไลน์แบบเว้าอยู่นี่บ่
งานครับ
โอ้50กว่าคู่บ่ธรรมดาเด้นาย
อายคน
ฮะ
อายคน
ไปอายคนนี่หยังเจ้าของเฮ็ดกล้าแสดงออกเนาะลูก
อายคน
คนเบิ่งหลายบ่ ลูกชายแม็กคนนี้นะครับ ผม ที่ผมเคยที่ผมสอบถามมันนะครับ ผม นี่เป็นฟิลเตอร์เด้ครับ ผมคนละเอียดเจตนามครับ ที่สอบถาม ลูกไส้แม็กนี่ครับ ผมว่า ขายแบบไหนเนาะครับพี่น้องอันนี้คือลูกไส้ว่า ขายออนไลน์เลยครับพี่น้อง ขายทางTikTok แน่จังซี่ครับผมขายออนไลน์ครับ รับชมบรรยากาศ การสนทนา ขายรองเท้าในครั้งนี้ ครับผม อันนั้นไปอุดหนุนใส่หมูจะนั่นได้เด้นะ อันนี้เท่าไหร่นี่คู่เท่าไหร่กับลูกนี่
7,000ครับ
7,000เลย
ไอ้เหี้ยคุยนะ
7,000ใส่แล้ววงด้วย7,000เอามันใส่ได้ยังไงมือแปด
เอาถุงความแก็บมาใส่
มันมือแปดบ่แม่นบ่นี่7,000นี่
จะพูดอย่างหัวเนาะแต่เขาซื้อขายกันเนี่ย
โอ้ยตายตายมันเรียกใครคือเอ็นลี่ใครคือออกท่อทัด
ใจแล้วไงบางเทียบ
เอาถุงก๊อบแก๊บมากุมตาเขาเนี่ย
ไหม
ใจไปรวด
ปาดคู่ละ
กัน
7,000 8,000ครับพี่น้องปาดคนละเอียดใจ
พอดีเลยว่ะ
รอเลย
หอเหินเดินอากาศบ่เฮ้ย
มันงามได้หน่อยมันงามได้มันพอดีเป๊ะเลยมันงามเลย
สมัยเขาก็ใส่แต่แจ็คนี่ล่ะ
แจ็คแต่ที่เขาก็ใส่ตะกี้กับพันกว่าบาทเนาะ
ใส่อยู่กับ
แมนโอ้ย
อาจจะมาเก็บพันบ่ซื้อแล้วบัดสภาพแบบนี้
อันนี้มันอยู่เก่านี่มันย้อนไปไง
แต่สมัยเฮ็ดงานใส่แต่แจ็คนี่ล่ะเขา
มัน
มันย้อนเวลา
โรงงาน
ถ้ามันเอาลองยืนอย่างมันงามมันเท่เนี่ย
เท่บงไหนถ้าถามเนี่ย
เอาอีเลยเท่เนี่ยนะ
รอขึ้นนั่นที่ได้มูข่อย
แต่ว่ามันบ่ดัง
งาน USA
งานเมกา
มันบ่เกี่ยวดอกมันบ่เกี่ยวดอกมันขาดเอาคุยคนใส่แล้วเนี่ยเอานี่ไปยังคือสิได้ฮอด7,000
มองไหนงานเวียดเดียวมองไหน มองไหนเดียวมองไหน
เอาบ่ให้ฟังอันนี้คือว่าขอปัญหา
เคยขายไปแล้ว 6,200
เอา แนะนำสินค้าแนะนำสินค้า
นี่นะ
แล้วก็ซื้อคืนกลับมา
เออ
เขาขายคืนให้ 4,500
โอ้ยแต่มันเท่ากับบ่ซื้อแล้ว
โอ้ได้กำไรอีกได้ขายขึ้นได้กำไรอีก
ใส่บ่นี่ใส่ทุกคู่บ่นี่
ได้ครับ
สนใจถ่ายรูป
อันนี้5,000เฮ้ย
บอกหนุ่ยใส่คือว่าบอกหนุ่ยใส่คู่นี้ใส่คู่นี้
โอ้ยคู่นี้
5,000
พอดี
แห้งจังอีกใช่ไหม
พอดี
5,000 ซีเตอร์คนละเอียดเอา
พอดีละ 41 42 ได้หมด คู่พอดีโอ้บอกหนุ่ยใส่งามมาใส่คู่นั้นโพสให้ลูกดู
บาทกูละ 5,000
อันนี้
5,000กับแม่นอยู่เนี่ยแม่ 7,000 แหม7,000ตัวนั้นแหมเฮ็ดได้จังไดนี่แม่7,000นี่แหม
คักเนาะพรีเซนเตอร์คักเนาะ
เนาะ
โอ้นี่5,000ก็บ่ได้ว่าดอก อันนี้ยังว่าเงินใหม่ๆอยู่แม่นแหม
เดี๋ยวเดือนนึงว่าขายให้เพิ่น
จอแดนบ่จอแดนบ่นี่จอแดนบ่นี่จอแดน
แห้งมากแล้วเนาะ
เลย
ตอนนี้เท่าไหร่ลูกนี่
แฟนเท่าไหร่
เท่าไหร่
อันไหน
นี่ตัวนี้
แฟนตัวพุ่งพอ
เนี่ย
แฟน
จะบาท
5,000
5,000เฮ้ยขาย
พูดได้เอาบอกหนุ่ยหรือว่าเสี่ยงเสือยังพูดแล้ว
เต้าใส่อยู่นี่ตกกี่ 20,000แล้วเด้อเนี่ย
โอ้บ่กล้าซื้อเลยบ่กล้าซื้อบองตรงบ่กล้าซื้อเลยล่ะ
เว้ย
อืม
โอ้ถึงว่าใส่แต่ก่อนเขาโรงงานบ่นี่
กันไปเฮาก็สิไปซื้อของใหม่ที่ว่าราคา
บ่ธรรมดา
แจ็คนี่ล่ะ
2,000 กันของใหม่ราคา2,000เพียง
พันกว่าเนี่ยคักแล้วใส่จนนั่นแล้ว
อันนี้เรียกว่า3,000เนี่ยขายไป4,000ครับ
อันนี้ขาย4,000แต่ว่ามีผ่อนได้นี่
ครับ
ผ่อนครับเดือนเท่าไหร่ลูก
ผ่อนเดือนละผ่อน4,200ครับ
ผ่อน4,200โอ้ยเกือบตัวนี้ครับพี่น้อง <laughs> ในหนุ่ยงง รูปนะครับ ท่านไหนสนใจรองเท้านะครับผมรูปแบบนี้นะครับผม ติดต่อน้องแม็กได้นะครับผมอยู่บ้านแบงส้นสองเฮาเลยครับผม อยู่บ้านได้ครับผมบ้านแบงเฮาเลยครับ สนใจกับไปเรียกเอาครับผม